กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านปลัดนะฮะ ผู้อำนวยการ ท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ท่านพาณิชย์จังหวัดหัวหน้าส่วนของท่านแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ขออนุญาตที่จะขอความร่วมมือกับพี่น้องสื่อมวลชนของพวกเรานะครับถือว่าเราเป็นพี่น้องกันนะที่จะต้องช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ชัยนาทเนี่ยเป็นเมืองแห่งความสนุกสนานประการสำคัญ ถ้าเราสามารถที่จะประกาศเป็นจังหวัดแรกได้ที่มีเมล็ดข้าวไทย พันธุ์ เยี่ยมหรือที่หนึ่งของประเทศเนี่ยเราพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วก็จะเป็นโอกาสดีในการที่จะพัฒนาและต่อยอดในขณะนี้ ได้ทราบจากทางอาเซียนเองนะครับมีหลายประเทศที่เข้ามาศึกษาดูงาน เมืองต้นแบบของเรามาดูวิธีการในการปลูกข้าวของเรา มาศึกษาพันธุ์เม็ดข้าวของเรานะครับซึ่ง หนึ่งในนั้นเราบอกได้ได้เลยว่าชัยนาทคือเป็นแหล่งผลิตพันธุ์ข้าวไทยอันดับหนึ่งของประเทศนะอันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีพูดแล้วก็ตอกย้ำมาโดยตลอดนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองสำนักงานสุพรรณบุรีนะครับก็ได้ออกรายการนี้ไปยังรายการวิทยุจสร้อยไปแล้วสองครั้งแล้วก็สวพเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของอสมทของสิงห์บุรีแล้วก็วิทยุเกษตรนะครับก็ช่วยไปแล้วก็ออกข่าวขึ้นเว็บไซต์อะไรต่างๆไว้ให้นะฮะในโอกาสต่อไปเราก็คงจะนำเอกสารนำข้อมูลเหล่านี้ไป เขาจะมีจัดงานแถลงข่าวของภาคกลางนะครับวันที่สองนะฮะก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปผนวกให้เพื่อให้สื่อมวลชนได้นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับในส่วนนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ขอขอบคุณทางท่านทางผู้ว่าการจังหวัดท่านรองท่านปลัดนะครับพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ท่องเที่ยวและ กีฬาแล้วก็นายกสมาคมที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาทที่ให้เกียรติกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีได้มาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิษณุดินแดงนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี